คืนนั้นเราขับรถกลับบ้านดึก ถนนเปลี่ยวสุดลูกหูลูกตา จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างขูดกับท้ายรถ กึกกึกเบาๆ เราเปิดเพลงดังกลบ แต่เสียงนั้นกลับชัดขึ้นเรื่อยๆ คล้ายมีเล็บยาวๆ ตะกุยข่วนดังแกรกแกรกจนเราขนลุกซู่ ใจเต้นไม่เป็นสั่น พยายามไม่มองกระจกหลัง กลัวเห็นอะไรเข้า จนถึงสี่แยกไฟแดง เราชะลอรถ เสียงนั้นก็หยุดกึก พอรถเคลื่อนตัวอีกครั้ง มันก็กลับมา คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงขูด แต่เป็นเสียงกระซิบแผ่วแผ้วแทรกมา อยากไปไหน ไปด้วยคน เราเหยียบคันเร่งมิด ลืมทุกอย่าง มุ่งหน้ากลับบ้านอย่างเดียว ไม่กล้าแม้จะชะลอ พอถึงรั้วบ้าน เราพุ่งเข้าจอดแล้วรีบลงจากรถทันที ไม่กล้าหันไปมองท้ายรถอีกเลย คืนนั้นเรานอนไม่หลับ เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหู สงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง